ผมร่วงอาการเตือนสำคัญของหกโรคร้าย ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ และก็เป็นกันเยอะมาก หลายคนเขียนคำถามมาถามพี่ปลาพี่ปลาจะทำยังไงดีเนี่ย ผมร่วงผมร่วง แล้วมันเกิดจากโรคอะไรวันนี้ หลังจากฟังคลิปนี้จบคุณจะได้รับคำตอบในทันทีแต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา ไอ จี และ TikTok พี่ปลา healthy fish จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่พี่ปลาส่งให้ทุกวัน เรามาดูเลยผมร่วงผมร่วงอุ้ยทำไมมันถึงเป็นมันเป็นโรคที่ทำให้เราเสียบุคลิกมาดูกันเลย แน่นอนเลยค่ะ อาการผมร่วง ถ้าหากเกิดน้อยๆอุ้ยก็คงไม่เป็นปัญหาอะไร แต่ถ้าสมมติเราเป็นมากมีการผิดปกติขึ้นมามากๆเลยร่วงทีก็หลุดเป็นกระจุกอุ้ยอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของโรคร้ายต่างๆ ที่เราจะต้องระมัดระวัง มีโรคอะไรบ้าง โรคที่หนึ่งโรค เอส แอล อี เอส แอล อี หรือที่เรารู้จักกันในนามของโรคพุ่มพวง เอาแล้ว เอส แอล อี เป็นอย่างไรมาฟังกันเลย โรค เอส แอล อี หรือโรคพุ่มพวง อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการผมร่วงได้เช่นกัน โดยอาการที่มักจะเป็น เห็นได้ชัดของโรคนี้คืออาการปวดข้อ ปวดเข่า ปวดเมื่อยตามร่างกาย มีผื่นขึ้นบริเวณใบหน้า และที่สำคัญคืออาจจะมีไข้เรื้อรัง หากมีอาการผมร่วงร่วมด้วยก็ให้สันนิษฐานไว้เลยก่อนเลยว่า โอ้โห เราอาจจะเป็นโรค เอส แอล อี อยู่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีอาการผมร่วงอย่าได้นิ่งนอนใจ ปวดข้อปวดเข่าตัวบวมขึ้น หรือมีอาการผิดปกติต้องรีบไปตรวจเพราะคุณอาจจะกำลังเป็นโรค เอส แอล อี โรคที่สอง โรคที่สำคัญเลยว่าสะเก็ดเงินพี่พี่ปาไม่ค่อยได้ยินอะโรคสะเก็ดเงินมันเป็นโรคอะไรมาฟังกันเลยว่าสะเก็ดเงินเป็นอย่างไร แน่นอนเลยค่ะ โดยปกติแล้วโรคสะเก็ดเงินนั้น อาการที่พบได้ก็คือจะมีสะเก็ดอยู่บริเวณตามร่างกาย โดยจะมีลักษณะเป็นแผลตกสะเก็ดขาวๆอยู่ตามตัว ดังนั้นหากเรามีอาการผมร่วงในช่วงที่เป็นโรคสะเก็ดเงิน แสดงว่าโรคมันได้ลุกลามไปถึงหนังศีรษะของเราแล้ว ทางที่ดีต้องรีบปรึกษาแพทย์เพื่อรักษาโดยด่วน คราวนี้เรามาดูเลยว่าโอ้ยแล้วอันที่สามจะเป็นโรคอะไร โรคที่ผิดปกติเกี่ยวกับฮอร์โมน ฮะ มันโรคที่ผิดปกติเกี่ยวกับฮอร์โมน แล้วรายละเอียดมีอะไรบ้าง มาฟังกันเลย มีคำตอบ แน่นอนเลยว่าอาการผมร่วงยังเป็นอีกสาเหตุหนึ่งของการที่คุณกำลังอยู่ในภาวะร่างกายเกิดความผิดปกติเกี่ยวกับฮอร์โมน เช่น ไทรอยด์ฮอร์โมนไม่คงที่ทำให้เกิดอาการผมร่วงนอกจากนี้การเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ก็ยังเป็นปัจจัยที่ทำให้ผมร่วงได้เช่นเดียวกัน ข้อที่สี่ โรคหนังศีรษะอักเสบฮะ เป็นไรไง โรคหนังศีรษะอักเสบอาจจะเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วเราจะต้องดูแลอย่างไรมาฟังกันเลย แน่นอนเลยค่ะ อาการอักเสบของหนังศีรษะ อาจเกิดจากการแพ้สารเคมีต่างๆ ซึ่งถ้าปล่อยเอาไว้นานๆ ก็จะเกิดผื่นแดงจากต่อมไขมันอักเสบ มีขุยบริเวณผิวหนังศีรษะ ติดเชื้อราแบคทีเรีย เป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการผมร่วงเป็นหย่อมๆ ถ้าใครมีอาการดังกล่าวอย่าปล่อยทิ้งไว้เรียกว่ามันอันตรายและที่สำคัญก็คือทำให้เราเสียบุคลิกภาพ แล้วเรามาดูต่อเลยโรคอะไรอีกที่จะทำให้เราเกิดอาการผมร่วงผมร่วงอ่ามาฟังกันเลย ห้า โรคเบาหวาน แน่นอนเลยโรคเบาหวานมักจะเกิดในคนที่มีความผิดปกติของในเรื่องระดับน้ำตาลในเลือด เอาแล้วพี่ปาทำยังไงล่ะ หากเราเป็นคนที่มีน้ำหนักโตเกิน และมีไขมันสะสมรอบเอว และมีอาการผมร่วงเป็นหย่อมๆแน่นอนเลยว่ามีโอกาสสูงมากๆเลย ที่ร่างกายของเราเนี่ยกำลังเข้าสู่ภาวะที่เป็นโรคเบาหวาน สิ่งหนึ่งที่ทำก็คือเราต้องเช็คสุขภาพของเรา โดยผู้ป่วยเบาหวานนั้นจะมีระดับฮอร์โมนอินซูลินที่ผิดปกติ ทำให้เกิดผมร่วงได้ง่ายขึ้น สิ่งที่สำคัญที่ปราเน้นเน้นเน้นในทุกคลิปก็คือคุณต้องตรวจสุขภาพประจำปี และถ้าเมื่อเราตรวจสุขภาพประจำปีแล้ว มีอาการผิดปกติอะไร เราจะต้องรีบรักษาจะต้องรีบดูแล เบาหวานนี่ถือว่าเป็นโรคกรรมพันธุ์ และแน่นอนถ้าเรามีพฤติกรรมการดูแลที่ไม่ถูกต้องก็จะทำให้มีโอกาสที่เป็นโรคเบาหวานมากขึ้น วันนี้คุณดูแลตัวคุณเองหรือยังวันนี้คุณตรวจสุขภาพหรือยังเรามาดูกันต่อเลยค่ะ ข้อที่หกโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อราโอ้โหผมร่วง ผมร่วงยังสามารถเกิดได้จากโรคผิวหนังที่มีต้นเหตุมาจากเชื้อรา เช่นโรคอะไรเหรอกลากเกลื้อนทำให้โรคลุกลามมาอยู่บนหนังศีรษะได้เช่นกัน ซึ่งผลกระทบของเชื้อราที่อยู่บนหนังศีรษะก็จะทำให้ผมร่วงและผมบางลงได้ โอ้โห พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า หากเรากำลังประสบปัญหาผมร่วงอยู่แล้วก็ลองสังเกตตัวเราเองดีๆให้ดีเลยว่า อาการผมร่วงนั้นเกิดมาจากอะไร ร่างกายของเรามีโรคอื่นๆเข้ามา เกิดภาวะแทรกซ้อนด้วยหรือไม่ เพื่อให้สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตได้ทันท่วงที แต่ถ้าเราไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริง อาการผมร่วงอาจจะดำเนินต่อไปแน่นอนเลยค่ะ เราต้องรีบปรึกษาแพทย์ เพื่อให้ได้รับการดูแลรักษาอย่างถูกต้องถึงตอนนี้ พี่ปลาอยากจะบอกว่าดูแลสุขภาพของเราให้ดี เช็คสุขภาพประจำปี แน่นอนค่ะ ถ้าเราตรวจพบเจออะไรเราจะได้รักษาแต่เนิ่นๆ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา ไอ จี และ TikTok พี่ปลา healthy fish แล้วเรามาดูแลสุขภาพกัน เพื่อเตรียมโตเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ